นายกอนุทินลงพื้นที่สีคิ้วสั่งเร่งเยียวยาเต็มที่ในเหตุการณ์เครนก่อสร้างหล่นทับขบวนรถไฟค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาในเมื่อวานนี้ค่ะ ขนาดขบวนรถด่วนพิเศษที่ 21 เส้นทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์อุบลราชธานีกำลังแล่นผ่านช่วงระหว่างสถานีหนองน้ำขุ่นถึงสถานีสีคิ้วค่ะ และในจังหวะนั้นเครนก่อสร้างของโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีน ได้หล่นลงมาทับขบวนรถไฟ บริเวณตู้โดยสารที่ 2 และ 3 ค่ะ ส่งผลให้ขบวนรถไฟตกรางและเกิดเหตุเพลิงไหม้ค่ะ หลังเกิดเหตุค่ะ นายกอนุทินได้ลงพื้นที่ที่อำเภอสีคิ้วเพื่อติดตามสถานการณ์และให้ความช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบอย่างใกล้ชิดค่ะ โดยท่านนายกได้แสดงความเสียใจต่อครอบครัวผู้เสียชีวิต พร้อมสั่งการให้การรถไฟแห่งประเทศไทย ร่วมกับบริษัทผู้รับเหมาเร่งเยียวยาผู้โดยสารและผู้ได้รับผลกระทบอย่างดีที่สุด ทั้งในเรื่องของเงินชดเชย เงินช่วยเหลือเพิ่มเติม รวมถึงให้ทบทวนมาตรการและวงเงินเยียวยาให้มีความเหมาะสมและเป็นธรรมมากกว่านี้ค่ะ
การตรวจสอบเรื่องของ
โดยให้ทางบริษัทผู้รับจ้างร่วมรับผิดชอบในการเยียวยาครั้งนี้ด้วยค่ะ
ความมั่นคงแข็งแรงของตัว launcher ด้วยนะครับ ต้องดูว่า
และนอกจากนี้ค่ะท่านนายกยังได้สั่งการให้การรถไฟแห่งประเทศไทยตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง
ทำไมมันถึงหลุดเพราะปกติเนี่ย มันไม่ควรจะหลุดอยู่แล้วเพราะมีการทำงานมาอยู่ตลอดเวลา
เพื่อเร่งหาสาเหตุของเหตุการณ์นี้ให้แล้วเสร็จ
มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่จะต้อง
การยึดครับ
ภายใน 15 วันค่ะ
มีการยึด
และให้เร่งดำเนินคดีตามกฎหมายกับผู้ที่เกี่ยวข้องอย่างเคร่งครัด พร้อมกันนี้ค่ะยังสั่งให้ผู้รับเหมาหยุดดำเนินงานในพื้นที่
เท่าที่ทราบรายงานเบื้องต้นคือ มันมีเสียงดังเกิดขึ้นแล้วก็
จนกว่าการสอบสวนจะแล้วเสร็จค่ะ
มีด้าน